สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ รวมทั้งสี่นอยนะคะพี่พี่จ๋า อ่าก่อนไปรับชมของวันที่ห้าเนาะ อ่าเราก็จะ มาแจ้งข่าวนะคะพี่พี่จ๋า แอดเปิดอีกห้องนะคะ แอดเปิดห้องฟรีนะคะพี่น้องจ๋าฟรีถึงวันที่ห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาเนาะสามารถแอดไลน์ได้นี้แอดไลน์ตามนี้นะคะแจ้งแอดด้วยเนาะว่าเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ อ่าโปรโมชั่นวันที่ห้าตุลาถึงสามสิบเอ็ดตุลานี้นะคะ อ่าฟรีแค่ถึงสามสิบเอ็ดนะคะอ่าให้เข้าฟรีแค่ถึงสามสิบเอ็ดนอกนั้นค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวแอดแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ สนใจแอดไลน์ตามนี้นะคะแจ้งแอดได้เลยเนาะอ่ามาดูกันนะคะมาดูผลของวันที่ สี่กันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูของวันที่ห้านะคะ วันที่สี่นะคะหน่วยเฉพาะกิจออกแปดหนึ่งหกนะคะล่างเก้าเก้า เด่นที่เก้ามานะคะเด่นที่แปด แปดมาหลักร้อยเนาะส่วนเก้าใครนำเก้าไปเป็นแนวทางก็จะได้เก้าเก้านะคะ ส่วนพิเศษนะคะเจ็ดแปดเจ็ดอ่าเด่นที่แปดมาอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าล่างศูนย์สองเนาะ เด่นที่สองมาวิ่งรูดที่สองมานะคะ แอดมีสองศูนย์ มาในตัวกลับนะคะส่วนในน้อยปกตินะคะแปดห้าเก้าล่างหนึ่งเก้าเนาะเก้ามาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับ อ่าในนอยปกตินะคะเผื่อใครนำไปเป็นแนวทางเนาะตัวเด่นที่แอดให้ไปนะคะ ส่วนใน วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์หนึ่งล่างศูนย์สามอันนี้แอดหลุดไปเนาะวันนี้มาคู่เดียวมาในตัวกลับแต่เป็นตัวที่เน้นนะคะอ่ามาไม่เต็มที่ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่าเพราะว่าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะอ่าแนวทางเกิดจากการคำนวณนะคะเข้าได้หลุดได้นะคะ แอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มแนวทาง อ่าช่วงโปรนะคะช่วงโปรโมชั่นเนาะเข้ากลุ่มฟรีนะคะวันที่ห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะมีหุ้นด้วยนะคะ อ่ารีบแอดเข้ามาเนาะเดี๋ยวแอดจะได้ดึงเข้ากลุ่มไว้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มให้แนวทาง หุ้นเลยนะคะพี่บีจ๋าสนใจทักทายได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ จากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ อ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยเนาะ อ่ามาดูตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่น อ่ะ ส่วนใครยังไม่มีที่อ่าเสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวแอดไปปักลิงก์ที่สูตรมัดรวมเนาะ เผื่อใครมีเผื่อใครสนใจอยากจะเปลี่ยนบ้านนะคะ อ่าเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคเนาะ เผื่อไปบ้านใหม่ เฮงๆรวยๆกันนะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้แอดก็จะมีสาม ห้า แล้วก็สองนะคะ แอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สามเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสามก็นำสองกับห้าไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ เราก็มารูดที่สามนะคะ สามก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ห้าทุ่มจะครึ่งแล้ว แอดเริ่มไม่ไหวแล้ว เพิ่งเพิ่งทำคลิปเดียวนะคะ พี่พี่จ๋า แนวทางรัฐบาลลาวไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าเนาะ แอดจะลงให้แค่ฮานอยนะคะ ดูดูก่อนนะคะ เพราะว่าดึกมากแล้ว แอดต้องไปทำงานแต่เช้าด้วยเนาะ แนวทางรัฐบาลลาวอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เนาะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามหกหรือสามเก้าเนาะ ถ้าใครชอบก็กลับหัวไว้ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกันเบิ้ลสามสามนะคะ อ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ เห็นไหมเนาะ ถ้าไม่ยกก็คงเห็นอยู่เนาะ แอดเขียนตัวใหญ่อยู่ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ